สาวกคนชอบเนื้อต้องลอง นี่ก็คือเกาเหลาเนื้อตุ๋นหม้อไฟ โอ้ยกลิ่นหอมโชยมากับความน่ากินทำเอาหิวโดยไม่รู้ตัว ดูความนุ่มเด้งเด้งดึงดูละมุนของเนื้อที่เปื่อยนี่สิ โอ้ยน่าเย้ายวนจริงๆ มาแล้ว ที่อยู่ตรงหน้าผมคือเกาเหลาเนื้อเซตใหญ่ ไหนๆก็มากินทั้งทีก็จัดเต็มกันหน่อย โอ้ มันก็มีหลายอย่างนะเนี่ย ใช่แล้วครับ แต่ที่เราเห็นเยอะๆเต็มโต๊ะแบบนี้ ก็จะมีอะไรเนื้ออื่นๆที่สั่งแยกเอา ถ้าใครที่กินแล้วไม่สะใจ ก็สั่งอะไรเนื้อแบบนี้เพิ่มเติมก็ได้ ว่าแต่จะมีอะไรบ้างและรสชาติเป็นอย่างไร ไปดูกันเลย เปิดให้ดูกันเลย ร้อนๆแบบนี้เลยครับ
โอ้
ผมสั่งเนื้อน่องลายมาเพิ่มสดๆอย่างนี้เลย เอาลงไปลวกให้สุกจนพอใจ แล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดของทางร้านอืมเนื้อกรุบๆเคี้ยวสนุกหอมอร่อยมาก
เนื้อสดเขาก็มีนะคะ ลวกไปแบบนี้เลยค่ะ กึ่งสุกกึ่งดิบ มาลองชิมกันเลยค่ะ อืม น้ำจิ้มดีจัง เข้มๆหวานๆ ถ้าใครอยากกินสุกๆมากกว่านี้แล้วก็ ลวกนานๆได้เลย
นี่ครับตับลวกเขาทำมาสุกให้แล้ว แค่เอามาอุ่นในหม้อแล้วกินได้เลย
นี่ค่ะสบายนาง หรือที่ใครๆเรียกว่าผ้าคีริ้วนั่นเอง อันเนี้ยฉันชอบกินมากๆเลยค่ะ
ส่วนนี้คือเนื้อตุ๋นเปื่อยครับ ลวกจุ่มลงไปเลย พอได้กินแล้วละลายเข้าปากไปเลย อร่อยระเบิดระเบ้อสุดยอดเลยครับ
เล่นเอาสตากล้องอดใจไม่ไหวเลยครับ ทั้งกลิ่นหอมและความน่าอร่อย มันทัชความอยากอาหารของผมได้เลย
นี่จะพลาดเอ็นแก้วไปได้ยังไงกัน คิดว่าใครๆก็ต้องชอบสุด นี่เลยอืม หืม อื้อหือ ไม่เหนียวเลยค่ะ แต่มันหนึบหนับ เคี้ยวสักพักก็ละลายหายไปแล้วค่ะ
ที่ร้านยังมีอะไรเนื้ออื่นๆอีกนะครับ นอกเหนือจากที่ผมรีวิวเมื่อกี้ และถ้าใครไม่กินเนื้อวัว ที่ร้านก็ยังมีหม้อไฟหมูด้วยนะครับ
ทุกอย่างมันสดใหม่จริงๆ อร่อยมากๆ ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ บาย
แหมแหมแหมกินกันอย่างตั้งใจเลยนะพวกคุณน่ะ แต่เมนูนี้มันเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น ร้านนี้ยังมีเมนูอื่นๆที่เป็นจุดเด่นก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นและก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นด้วย
และนี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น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 ชิมน้ำซุปกันก่อนเลยนะครับพี่ อือหือ รสชาติกลมกล่อมมาก ร้านเขาแนะนำให้ใส่เต้าหู้ยี้ไปด้วยนะครับ ผมก็ใส่ไปเลยสิพี่ อือหือ แหม มันทำให้นัวกว่าเดิม หอมกว่าเดิม เนื้อตุ๋นลูกชิ้น เส้น ผมจะไม่พูดเยอะนะพี่ มันถูกใจผมทุกอย่างก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี้ผมกินเกลี้ยงแน่นอนพี่
และยังไม่พอ นอกจากก๋วยเตี๋ยวก็ยังมีเมนูอื่นๆด้วยนะ อย่างข้าวกะเพราเนื้อตุ๋น ข้าวกะเพราหมูตุ๋น ข้าวหมูตุ๋น รสชาติจะเป็นยังไงกัน
มาลองกันเลยครับอืมอืมอืมโอ้เนื้อโคตรนุ่ม ตุ๋นจนกินง่ายไปเลยครับ นี่เป็นผัดกะเพราที่ได้รสชาติที่กลมกล่อม น้ำกะเพราได้ซึมเข้าเนื้อได้เป็นอย่างดี แถมยังให้เยอะสุดๆ โอ้โห จานนี้อิ่มไปมื้อนึงเลยครับ และยังมีน้ำซุปสูตรน้ำดำแถมมาให้ด้วย อื้อหือสดสะใจมากเลยครับ โอ้โห น้ำซุปนี่ อร่อยแบบนี้ต้องขอเบิ้ลแน่นอน
โอ้ยไม่อยากให้พลาดเลยจริงๆสำหรับคนรักเนื้อตุ๋นทั้งหลาย รับรองว่าต้องถูกใจแน่นอน ใครที่อยากมาลองกิน ร้านนี้มีชื่อว่ารวมรสก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นยาจีนบางบอนหนึ่งใครอยู่ใกล้ๆก็แวะมาได้ ร้านจะเปิดทุกวันเวลาแปดโมงถึงสามทุ่มแวะผ่านมาแถวนี้เมื่อไหร่ ถ้าอยากกินของอร่อยๆต้องลอง